ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ ผสม วัตถุดิบการทำลิปนะคะ เราก็นำหลอดลิปนะคะ มาใส่ลงใน ที่ดามลิปก่อนนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมค่ะ เตรียมว่าเมื่อเราตุ๋น วัตถุดิบเรียบร้อยนะคะของลิปแล้วก็ได้ใส่ลงในหลอดลิปนะคะไปเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นเราตุ๋นวัตถุดิบไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ทันได้เตรียมนะคะ อุปกรณ์ในการใส่หลอดลิปนะคะ หรือว่าตลับลิปต่างๆอะค่ะ เดี๋ยว ลิปมันจะเย็นเร็วมากนะคะทำให้เสียโอกาสนะคะสำหรับ เมื่อเย็นแล้วเราใส่ไม่ทันนะคะ ทำให้เสียลิปในส่วนนั้นไปนะคะ ก็ดังนั้นต้องเตรียมตัวก่อนนะคะ ใส่ลิปนะคะในอุปกรณ์ดามลิปนะคะ ขึ้นรูปต่างๆค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ที่เห็นนะคะ แป้นสีเขียวนะคะก็คืออุปกรณ์ช่วยดามลิปนะคะ ให้ลิปเนี่ยอยู่นิ่งนะคะ ไม่เกิดการหกหรือว่าตกนะคะทำให้ตัวลิปเนี่ยเสียหายนะคะ แล้วก็ ด้านล่างที่เห็นใสๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆก็จะเป็น ตลับลิปบาล์มชนิดใสนะคะ ก็หลอดลิปที่เราใช้นะคะเป็นหลอดชนิด 5 กรัมค่ะ แล้วก็ตัวตลับลิปนะคะ ตลับลิปกลอสก็จะเป็น ตลับบรรจุขนาด 3 กรัมค่ะ เรียงให้เรียบร้อยเพื่อพร้อมเทใส่นะคะ ค่ะ อุปกรณ์นะคะ น้ำมันที่ใช้เป็นพื้นฐานของลิปนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ ก็เดี๋ยวว่าจะแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยได้รู้จักทีละตัวกันเลยค่ะ ด้านนี้นะคะ เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ Olive Oil นะคะ Extra Virgin ค่ะ แล้วก็ด้านนี้เป็นน้ำมันงานะคะ สกัดเย็นค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำมันมะกอกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ น้ำมัน sweet almond นะคะ น้ำมัน almond oil นะคะ เป็นออร์แกนิกค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ น้ำมันแมคคาเดเมียค่ะ แล้วก็เป็นวิตามินอ e นะคะ ใส่เพื่อบำรุงริมฝีปากแล้วก็ เป็นวัตถุกันเสียโดยธรรมชาติค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อเราวางปิ๊กเกอร์นะคะ ลงเครื่องชั่งเรียบร้อยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ ปรับเป็นศูนย์นะคะ ทุกครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็คือ ต้องการน้ำมันมะกอกค่ะ 20 กรัมนะคะ ค่อยๆเทลงไปค่ะ เรื่อยๆค่ะ ให้ได้ 20 กรัมนะคะ อย่าใจลอยนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันสวีทอัลมอนด์นะคะ 20 กรัมหรือ 20 ml เหมือนกันค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ อย่าเร็วจนเกินไปค่ะ ถ้ามันเกินแล้วจะนำออกลำบากนะคะ ค่ะ ใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำมันแมคคาเดเมียก็ 20 ml เรียบร้อยค่ะ ต่อไปอย่าลืม ปรับเป็นศูนย์นะคะ อันนี้เป็นตัวที่ 3 แล้วนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นน้ำมันงาสกัดเย็นค่ะ ใส่ไป 20 ml เช่นเดียวกันค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำมันงาก็อยู่ที่ 20 มิลลิลิตรเรียบร้อยค่ะ เป็นตัวที่ 4 นะคะ ตัวต่อไปเป็นน้ำมันละหุ่งนะคะ ก็ กดให้เป็นศูนย์ก่อนนะคะ แล้วก็เทน้ำมันละหุ่งลงไปให้ได้ 20 มิลลิลิตรเหมือนกันค่ะ จนครบทั้งหมด น้ำมัน 5 ตัว 100 ml หรือว่า 100 มิลลิลิตรนะคะ ลำดับถัดไปค่ะ เราต้องการขี้ผึ้งนะคะ 50 กรัมค่ะ อย่าลืมนะคะ ปรับให้เป็นกรัมก่อนนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ เป็นแบบมิลลิลิตรนะคะ คนละหน่วยกัน เพื่อนๆเรามาระวังกันด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ จะทำขี้ผึ้ง 50 กรัมนะคะ เราจะใช้ทั้งขี้ผึ้งแบบ ขาวนะคะ White Beeswax นะคะ แล้วก็ Yellow Beeswax นะคะ ก็เป็นแบบ ขี้ผึ้งสีเหลืองด้วยนะคะ รวมกันให้ได้ 50 กรัมค่ะ อย่างละครึ่ง อย่างละ 25 กรัมนะคะ ค่ะลำดับถัดไปนะคะเราก็จะชั่งนะคะ ขี้ผึ้งสีเหลืองนะคะ Yellow Beeswax นะคะแล้วก็ White Beeswax นะคะรวมกันให้ได้50 กรัมค่ะตอนนี้อยู่ที่ 26 กรัมแล้วนะคะเพื่อนๆคะอย่าลืมดูนะคะที่ตาชั่งเราด้วยนะคะว่าเป็นแบบกรัมเรียบร้อยหรือยังนะคะเพราะว่าเมื่อหน่วยเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นหน่วยมิลลิลิตรนะคะคนละหน่วยนะคะ สูตรจะไม่เที่ยงนะคะเราต้องการที่จะให้ สูตรของเราเนี่ยได้มาตรฐาน เวลาที่เราทำในคราวหน้าค่ะเราก็จะได้สูตรที่ค่อนข้างจะเที่ยงแล้วก็ เสถียรนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปให้ได้50 กรัมนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปให้ได้50 กรัมนะคะ ค่ะก็ได้50 กรัมแล้วนะคะเป็นขี้ผึ้งแบบ ขาวนะคะ White Beeswax นะคะแล้วก็ขี้ผึ้งแบบสีเหลืองนะคะเป็น Yellow Beeswax นะคะก็ปนกันค่ะ อย่างละ25 กรัมนะคะก็ได้ครบแล้วค่ะ50 กรัมนะคะ ค่ะต่อจากนี้เราก็จะใส่เป็น วาสลีนนะคะหรือว่าปิโตรเลียมเจลนะคะจำนวน 7.5 กรัมค่ะ ก็เดี๋ยวจะชั่งแล้วก็ใส่ไป 7.5 กรัมค่ะ ต่อจากนี้ก็เนาะต่อจากวาสลีนแล้วนะคะก็จะเป็น เชียร์บัตเตอร์ค่ะ เชียร์บัตเตอร์เราจะใช้2 เท่านะคะของ วาสลีนค่ะก็คือ15 กรัมค่ะ หรือว่า1ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ ค่ะก็น้ำมันทั้งหมด100 ml นะคะแล้วก็จะมีขี้ผึ้งชนิดขาวแล้วก็ขี้ผึ้งชนิดเหลืองนะคะ ทั้งหมด50 กรัมค่ะแล้วก็วาสลีนนะคะ 7.5 กรัมค่ะแล้วก็เชียร์บัตเตอร์ค่ะ15 กรัมนะคะ ต่อจากนี้เราก็ทำการตุ๋นละค่ะตุ๋นเสร็จปั๊บนะคะเราก็มาใส่ ลงในภาชนะนะคะจะเป็นหลอดลิปกับ ตลับลิปนะคะแล้วก็รอให้เย็นค่ะ ค่ะในขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทำการ ตุ๋นนะคะวัตถุดิบนะคะของเรานะคะในการทำลิปบาล์มนะคะ ระมัดระวังไฟนะคะ ขอเพื่อนๆนะคะให้ใช้ไฟอ่อนที่สุดค่ะ ในการตั้งนะคะเนื่องจากเดี๋ยวจะไหม้นะคะทีนี้จะใช้ไม่ได้นะคะเสียหมดแบบนี้นะคะ ค่ะเมื่อเราชั่งเรียบร้อยนะคะเราก็ นำวัตถุดิบของเรานะคะใส่ลงในภาชนะนะคะขอเป็นสแตนเลสนะคะหรือว่าเป็นแก้วก็ได้ค่ะ ไม่ใช่อลูมิเนียมนะคะเพราะว่าอาจจะมีสารตะกั่วได้นะคะก็ตั้งไฟ ด้วย ไฟต่ำนะคะ เรียกว่าการตุ๋นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอให้ละลายทั้งหมดนะคะ แล้วก็ รอเย็นสักครู่นะคะ แล้วก็ถึงใส่ ตัวหลอดพิมพ์ของเราได้เลยค่ะ ค่ะในขณะที่รอนะคะ ให้ละลายทั้งหมดนะคะ เราก็เตรียมค่ะ น้ำมันหอมระเหยกลิ่นส้มซ่านะคะ เป็นการปรุงให้ลิปกลอสของเรา น่าใช้เพิ่มขึ้นค่ะ รอก่อนนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ยังไม่ละลายนะคะ ค่ะเมื่อละลายหมดแล้วนะคะ ก็เตรียมยกลงได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้ไหม้นะคะ ค่ะ ถัดจากกระบวนการตั้งไฟเรียบร้อยนะคะ เมื่อ วัตถุดิบของลิปเนี่ยละลายหมดแล้วนะคะ ค่ะก็รอนะคะ ให้เขาขุ่นเล็กน้อยค่ะ รอให้ สารที่ละลายขุ่นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอมระเหยลงไปค่ะ เพราะว่าน้ำมันหอมระเหยเนี่ยไม่แนะนำนะคะ ให้ใส่ตอนที่ละลายแล้วก็เดือดทันทีนะคะ เนื่องจากว่ากลิ่นเขาระเหยได้ค่ะ ดังนั้นกลิ่นของเขาก็จะไม่ได้ดัง ไม่ได้อย่างที่เราชั่งไว้นะคะ ก็ รอสักครู่ค่ะในช่วงนี้นะคะ ก็ เราอาจจะไม่ต้องคนก็ได้ค่ะ เดี๋ยว มันจะเปื้อนช้อนแล้วช้อนก็จะพอแห้งนะคะ ก็ได้ไม่สัดส่วนไม่เท่ากันนะคะ ค่ะ ในช่วงที่รอนี้นะคะ หากว่าถึงเวลาที่พร้อมเทแล้วนะคะ คือตัวที่เห็นนะคะเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดสีขุ่นลงบ้างแล้วก็คืออุณหภูมิเริ่มลดลงนะคะ ทุกท่านคะ เวลาที่เราจะเท วัตถุลงไปในลิฟต์นะคะ ลงใน ตลับลิฟต์นะคะ ขอให้เป็นสถานที่โปร่งนะคะ มีอากาศ ด้วยนะคะ ให้เป็นที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ แล้วก็ผู้ที่ทำนะคะ หรือว่าเราเนี่ยค่ะ ตอนเท นะคะ ขอให้ใส่หน้ากากด้วยนะคะ เพราะว่าสารเคมีต่างๆ หรือแม้แต่จะเป็นสารธรรมชาติก็ตาม แต่เมื่อปรุงกลิ่นแล้วอะค่ะ กลิ่นจะรุนแรงมากนะคะ แล้วก็อันตรายด้วยนะคะ เนื่องจากว่าบัสเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วนะคะ ในขณะที่บัสปรุงยาหม่องค่ะ แล้วก็พอดีเป็นห้องมันเล็กนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ไม่เหมาะก็คือไม่มีอากาศนะคะ ก็ไม่ได้ใส่หน้ากาก เมื่อรินยาหม่องลงไปในตลับนะคะ สัก 15 นาทีบัสจะเวียนศีรษะมาก แล้วก็คลื่นไส้เลยค่ะ ดังนั้น ให้ระมัดระวังขอให้สถานที่เนี่ยอากาศถ่ายเทได้สะดวก แล้วก็ผู้ทำรบกวนใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ อย่าหายใจเอากลิ่นของ วัตถุต่างๆลงไปนะคะ กลิ่นน้ำหอมระเหยก็ไม่ได้นะคะ อาจจะทำให้มีพิษนะคะ ต่อเราได้ค่ะ ก็เย็นแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆเทลงใส่นะคะ ตลับลิปนะคะ แล้วก็ใส่หลอดลิปนะคะ แต่ว่าตอนสาธิตเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัดเจนนะคะ หรืออาจจะไม่เห็นขอประทานโทษด้วยนะคะ เนื่องจากว่าถ่ายทำกับทำเนี่ยเป็นคนเดียวกันแล้วก็ไม่ถนัดนะคะ ยังไงก็ใช้วิธีการอธิบายแล้วก็เดี๋ยวจะบรรยายให้ทราบอีกทีนะคะ ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือเทลงบนหลอดลิปสติกนะคะ แล้วก็ลงบนตลับ ลิปสติกเรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆคะอย่าลืมเก็บความละเอียดของงานด้วยนะคะ ก็ตัวหลอดลิปสติกอะค่ะ เมื่อเราเทไปนะคะ ต้องให้เรียบเลยนะคะ พูนขึ้นมาเล็กน้อยเลยค่ะ ให้นึกนะคะว่าเวลาที่ ตัวลิปเนี่ยเขาแห้งแล้วนะคะ เขาจะไม่หวำลงไปนะคะ มันจะทำให้ดูไม่สวยนะคะ ต้องให้ดูเต็มหลอดเลยนะคะ ก่อนจะวางลงบนตัวแป้นเขียวนะคะ ก็ขอให้หมุนนะคะไปให้สุดนะคะ เพื่อให้ได้ ลิปเต็มหลอดนะคะ ส่วนตลับลิปนะคะ ก็พยายามเก็บงานให้ละเอียดค่ะ เทเขาให้พื้นเรียบนะคะ เต็มพูนไปทุกอันเลยค่ะ งานนี้ดีค่ะ อย่างน้อยเวลาเราทำเนี่ย เราก็จะละเอียดนะคะ ก็เป็นการ ฝึกนะคะ ให้เราใจเย็นค่ะ เย็นได้ รอได้นะคะ ค่ะ ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็รอนะคะ จนเขาเย็นค่ะ ไม่นานนะคะ สักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวก็ นำเขาออกได้นะคะ ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆถึงขั้นตอนนี้นะคะ ลิปบาล์มนะคะ ลิปมันของเรานะคะ ก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตลับละ 3 กรัมนะคะ ส่วนเป็นหลอดแบบนี้นะคะ เป็นหลอดละ 5 กรัมค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องใช้ตัวสิ่วแบบนี้นะคะ ค่ะ ตัวสิ่วแบบนี้นะคะ ค่อยๆแคะนะคะ เอาส่วนที่มันออกมาไม่สวยไม่เรียบนะคะ ส่วนเกินต่างๆนะคะ ออกให้หมดนะคะ ให้สวยเหมือนกับที่เขาขายในร้านนะคะ เป็นการแต่งให้ดูสวยแล้วก็งดงามนะคะ แล้วก็ตัวตลับเนี่ยเราอาจจะทำเป็นสติกเกอร์การ์ตูน หรือว่าชื่อเรานะคะ เป็นลิปบาล์มนะคะ หมอบาส TTM แบบนี้นะคะ หรือจะเป็นรูปดอกไม้ เป็นรูปมะพร้าวนะคะ เป็นรูปของวัตถุดิบที่เราผสมลงไปนะคะ แต่ก็จะมีนิดนึงตรงที่ว่าตัวหลอดลิปนะคะ จะยังไม่เรียบนะคะ เหมือนที่ร้านที่ขายนะคะ ก็บาสเองนะคะ ก็จะต้องปรับปรุงฝีมือการเทนะคะ ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนๆพี่ๆก็ระมัดระวังในการเทด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหวำลงไปแบบนี้นะคะ มันก็จะดูไม่สวยนะคะ ถ้าขายก็ราคาก็จะไม่ได้เท่าที่ควรนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นลิปมีตำหนินิดหน่อยในการส่วนของการเทนะคะ ขั้นตอนการเทแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆพี่ๆคะ อันนี้ก็คือ ตลับลิปบาล์มของบ้านนะคะ ขนาด 3 กรัมค่ะ กำลังพอดีเลยนะคะกับ การให้1คนนะคะ ก็จะใช้ได้ราวๆ เดือนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เป็นรูปหมอบาส TTM ค่ะ นะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ เป็นแบบหลอดนะคะ ขนาด 5 กรัมค่ะ การเพิ่มมูลค่าของ วัสดุนะคะของเรานะคะ อาจจะใช้กล่องแจกด้วยค่ะ เป็นกล่องสีธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้พิมพ์ลวดลายใดๆลงไปที่กล่องนะคะ แต่ถ้าเพื่อนมีกล่องของตัวเองแล้วนะคะ หรือว่าจะเพิ่มลวดลายต่างๆ ให้ดูมีมูลค่ามีราคาขึ้นก็ ดีมากเลยค่ะ ก็นี่นะคะก็จะทำให้ดูเป็นไอเดียนะคะ อันนี้นะคะ แต่ตัวมันจะไม่สมดุลนะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนแบบหน่อยนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ สีม่วงค่ะ กับสีเหลืองเนี่ยตัดกันฉับเลยค่ะ ดูสดใสเลยนะคะ ถ้าวางในเชลฟ์ร้านนะคะ ก็จะเด่นกว่าเพื่อนเลยค่ะ เพราะว่าสองสีนี้ตัดกันเลยนะคะ ม่วงเหลืองค่ะ เป็นรูปนะคะ หมอบาส TTM ค่ะ ก็จะชอบอันนี้มากเลยค่ะ นะคะ น่ารักค่ะ ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆคะ ก็ ตัว ลิปบาล์มนะคะ ก็ มันจะไม่อ่อนไปสักทีเดียวค่ะ ก็จะอยู่ตัวนะคะ ด้วยความที่เขามีน้ำมันทั้งหมด 5 ชนิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นน้ำมันมะกอก น้ำมันงานะคะ น้ำมันละหุ่งแบบนี้นะคะ ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างจะ แข็งนะคะ เป็นลิปมันที่มีความแข็งนะคะ แต่ว่าพอเราทาลงไปอะค่ะ จะมีความนิ่มค่ะ จะมีเป็น ลื่นดีนะคะ เป็น emollient นะคะ ก็ลื่นดีค่ะ ไม่มีสีนะคะ ก็ใช้ได้ทั้ง เพื่อนๆพี่ๆผู้หญิงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆผู้ชายเลยนะคะ ก็ไม่มีสีก็ดีเลยค่ะ นำไปถวายพระนะคะ นำไปถวายแม่ชีก็ดีมากเลยค่ะ ด้วยความที่เขาไม่มีสีค่ะ แล้วก็ตัวกลิ่นนะคะ ป้าก็จะปรุงนะคะ เบลนด์นะคะ เป็นกลิ่นส้มซ่าค่ะ หอมอ่อนๆนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะ ใส่แค่ 1% นะคะ โอเค สูตรนี้ดีมากค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในที่ร้อนนะคะ ก็จะไม่ละลายง่ายค่ะ สามารถพกพาได้สะดวกค่ะ ตัวตลับแค่ 3 กรัมค่ะ ส่วนหลอดก็แค่ 5 กรัมนะคะ ใครจะเพิ่มมูลค่าโดยการหากล่องใส่หรือว่าอยากได้หลอดลิปสติก หรือว่าหลอดลิปสวยๆนะคะ ก็มีขายเลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ